มุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการ ข้าราชการ ข้าราชการครู ลูกจ้างประจำ เทศบาลเมืองบ้านโป่ง ประจำปีพุทธศักราช 2567 วันวานที่ภาคเพียร สู่วัยเกษียณที่ภาคภูมิ นางอนัญลักษณ์ประมูลมาก รองปลัดเทศบาล เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2507 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2531 รวมอายุราชการ 36 ปี นางเมตตาสิงหเขตวิทยบุญ ผู้อำนวยการกองการศึกษา เกิดเมื่อวันพุธที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2507 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2532 รวมอายุราชการ 35 ปี นางศรีสมัย ชมมิ่ง นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2507 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2531 รวมอายุราชการ 36 ปี นายสุเทพ รัตนวีรพันธ์ นักพัฒนาชุมชนชำนาญการ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2507 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2549 รวมอายุราชการ 18 ปี นางมณีรัตน์ผ่องจรัสรัตน์ เจ้าพนักงานพัสดุชำนาญงาน เกิดเมื่อวันอังคารที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2536 รวมอายุราชการ 31 ปี นายสรรพสิทธิ์เจริญศักดิ์ ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2507 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2537 รวมอายุราชการ 30 ปี นางสาวเกวลีเสมทัพ ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันพุธที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2507 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2550 รวมอายุราชการ 17 ปี นายสุชัย เตชกุลัง ลูกจ้างประจำ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2507 บรรจุเข้าทำงานเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2534 รวมอายุงาน 33 ปี นางจิตรีเกิดโพ ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2541 รวมอายุราชการ 26 ปี นางสรัญญารูปสงฆ์ ครู วิทยฐานะ ครูเชี่ยวชาญ เกิดเมื่อวันพุธที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2507 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2527 รวมอายุราชการ 40 ปี นายไพบูลย์สวัสดิ์รักกุล ครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2540 รวมอายุราชการ 27 ปี เทศบาลเมืองบ้านโป่ง ขอแสดง มุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณประจำปีพุทธศักราช 2567 ทั้ง 11 ท่าน ขออัญเชิญ พระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครอง ให้มีสุข หาใครเหมือน เกียรติภูมิ จะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือน ตราตรึง ตราบนิรันดร์